ความรู้สึกหลังดูของ The Fantastic Four First Step ครับ โดยหนังเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่ได้รับชมแล้วต้องบอกเลยครับว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีหัวใจมากขึ้นครับ และเราเนี่ยสามารถเอาใจช่วยและลุ้นกับครอบครัวนี้ได้เช่นเดียวกันครับ แม้กระทั่งตัวละครที่เราจะได้เห็นนะครับ แต่ละคนนะครับก็จะมีเรื่องราวเป็นของตัวเองนะครับ และในหนังครับเราก็จะได้เห็นตัวร้ายอย่างก a แลกตัสที่ผมต้องบอกก่อนเลยครับ ว่าตอนที่ดูในโรงเนี่ยผมรู้สึกว่าขนลุกเอามากๆครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ครับจะเป็นทางด้านของภาพ หรือว่าในเนื้อเรื่องก็ดีครับ ที่ mood and tone ของหนังเนี่ยนะครับจะไปในยุคของเรโทรยุคเก่าๆ ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นแนวนี้อยู่แล้วนะครับเลยทำให้ถูกใจเข้าไปอีกครับ หนังทำออกมาได้สนุกยอดเยี่ยมครับ ถือว่าเป็นการกอบกู้ของ Marvel อย่างแท้จริงนะครับสำหรับเรื่องนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ Avenger เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปดูกันจริงๆครับเพราะด้วยสัดส่วนภาพของ iMax ครับที่ผมได้รับชมที่ภาพนั้นกว้างกว่าและเสียงที่กระหึ่มกว่า ถ่ายทำเพื่อ iMax โดยเฉพาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี่ยจะเป็นในระบบ iMax ทั้งเรื่องเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในระบบ iMax เป็นอย่างยิ่งนะครับ และสิ่งที่ผมเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนพลาด ใครที่ได้ดูในระบบ iMax นะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถดูตัวอย่างของอวตารภาค สาม ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดได้ซื้อตั๋วหนังแล้วเนี่ยต้องรีบเข้าไปดูเลย เพราะตัวอย่างเนี่ยจะเข้าเป็นเรื่องแรกเลยนะครับของอวตารและภาพสวยจริงๆครับที่ผมได้ดูรู้สึกว้าวเหมือนกัน และก็ที่สำคัญหนังเรื่องนี้มี end credit สอง ตัวนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่พลาด end credit จนถึงช่วงสุดท้ายเลยนะครับ ยิ่ง end credit ตัวแรกเนี่ยผมเนี่ยขนลุกจริงๆ จะเป็นยังไงอย่าลืมไปดูนะครับกับ The Fantastic Four First Step ครับ